รายงานผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาการเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายระวีวสันต์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโพนแพง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตสอง ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนบ้านโพนแพง ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลโพนแพง อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย มีพื้นที่ทั้งหมด หก ไร่ สอง งาน เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา มีเขตบริการอยู่สองหมู่บ้าน คือบ้านโพนแพงหมู่ที่หนึ่ง และบ้านอัญญาหมู่ที่สอง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาภายในโรงเรียน แปด คน โรงเรียนบ้านโพนแพง มุ่งจัดการศึกษาให้กับนักเรียน ให้มีคุณภาพและมาตรฐาน เพื่อพัฒนาผู้เรียน ให้มีทักษะอาชีพ และมีทักษะการดำรงชีวิต ทั้งยังเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านโพนแพง มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สามารถพัฒนาผู้เรียน ให้เป็นคนดี มีความรู้ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครูมีความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และครูมีความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการงานทั้งสี่ฝ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลโรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีแผนการดำเนินการนิเทศการศึกษา มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ตามการรวมกลุ่มของชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพ ครูจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อ และแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา องค์ประกอบด้านที่สอง ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโพนแพง มีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งสี่ฝ่าย และมีคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนา และมีเครือข่ายผู้ปกครอง ที่ให้การสนับสนุนทางการศึกษา ได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน องค์ประกอบด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านโพนแพง มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ตามหลักสูตรสามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ โรงเรียนบ้านโพนแพง มีนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ พี แอล ซี และการเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาในเครือข่าย องค์ประกอบด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านโพนแพง มีเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน ซึ่งได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณ จากเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียนอยู่เสมอ องค์ประกอบด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายรวี วสันต์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนแพง ได้รับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามารถนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโพนแพง มีนวัตกรรมการพัฒนาจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาที่ใกล้เคียง